สวัสดีน้องๆที่รักการทำงานทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับ Daily Work Tip ตามเคยครับผม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก มกราคม แป๊บเดียวจะหมดมกราคมแล้วนะครับ ปีใหม่หยกๆนี้เอง นะครับ แป๊บเดียวจะหมดไปอีกเดือนหนึ่งละ วันที่ ยี่สิบหก มก เอ่อ มกราคม นะครับ เอ่อ เป็น เอ่อ วัน วันชาติของอินเดีย อ่า คุยอย่างนี้ก่อนนะครับ สาธารณรัฐอินเดีย นะครับ ก็คืออินเดียนี่เป็นประเทศที่มีความเก่าแก่ นะครับ มีอารยธรรม ที่ เอ่อ นานมาแล้วนะครับ เก่าแก่มาก เป็น เอ่อ ประเทศต้นๆนะครับ ของโลกด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าพระพุทธศาสนาของเรานะครับ ก็ ก็เกิดมาที่อินเดียนี่นะครับ ทีนี้ เอ่อย่อๆนิดนึงก็คืออินเดียนี่ก็คือนะครับ เคยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษมาก่อนนะครับ เอ่อ มหาตมะคันธีนะครับ เป็นผู้นำนะครับในการ เรียกร้องเอกราชด้วยสันติวิธีนะครับ จนกระทั่งวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อย สี่สิบ นะครับ ก็ได้รับเอกราชนะครับ แต่ก็ยังคง อยู่ในเครือจักรภพอยู่นะครับ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองสี่เก้าสาม นี่แหละนะครับ ก็เป็น เป็นวันที่สถาปนาสาธารณรัฐอินเดียนะครับ โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุข นะครับ นี้อินเดียก็เป็นประเทศที่ไม่ธรรมดานะครับ ว่าเพราะว่า เอ่ออันแรกก็คือ ไม่ได้มีเศรษฐกิจค่อนข้างโต เพราะว่ามีมีคนเนี่ยนะครับ อยู่ในระดับ หนึ่งพัน ล้านคนเลยนะครับ ไทยเราเนี่ยยังแค่ เจ็ดสิบใช่ไหมครับอ่าเทียบอินเดีย หนึ่งพัน ล้านมันเทียบกันไม่ได้นะครับ มันเศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยมันโตมากเลย แล้วก็เคยมีคนวิจารณ์ไว้ว่าอินเดียไม่เคยไม่เคยกวนจีนด้วยซ้ำไป นะครับ ในแง่เศรษฐกิจในแง่ความเติบโตอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆอินเดียก็มีความมั่นคง นะครับทางด้านการเมืองนะครับ มีความมั่นคงในประเทศเนี่ย ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ก็ทำให้ อินเดียเนี่ย มีความเติบโตหลายด้านด้วยกันนะครับ เราจะรู้จักอินเดียกัน ในด้านใหญ่ๆ ด้านหนึ่งก็คือด้าน ไอ ที นะครับ เขาก็มีผู้นำเขามีวิสัยทัศน์นะครับเขาสร้างเมืองบังกะโล นะครับ แล้วก็สร้าง เอ่อ ให้บุคลากรของประเทศอินเดียนี่มีความรู้ความสามารถด้าน ไอ ที เนี่ยนะครับ เป็น อันดับต้นๆของโลกเลยด้วยซ้ำไปนะครับ พี่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคนอินเดียพอสมควรนะครับ ก็รู้ว่าโอเคด้านนี้เขาก็ ไม่ธรรมดานะครับ อินเดียโอเคเลยนะครับ แล้วก็พี่พี่ ก็ติดตามเว็บไซต์นะครับของคนอินเดียนะครับ ทางด้านระบบบริหารคุณภาพระบบการทำงานต่างๆ ที่นู่นก็มีโรงงานเยอะนะครับ แล้วก็มีระบบการบริหารองค์กรที่ไม่ธรรมดาที่ดีเลยแหละนะครับ พี่ติดตามพวกเขาพอสมควรนะนะครับเขา ก็เป็นอาจารย์ที่ดีพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ อินเดียวันชาติอินเดียก็รำลึกถึงนะครับวันนี้ผมจะคุยเรื่องอะไรครับผมเมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องห้าวิธีการแก้ปัญหาชีวิตเวลาชีวิตวุ่นวายมีปัญหา นะครับเราก็จะหาทางออกด้วยห้าวิธีของเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าวันนี้จะคุยถึงเรื่องสิบวิธีการแก้ปัญหางานนะครับเวลาเราทำงานเนี่ยนะครับมีปัญหาบ้างในที่ทำงานนะครับมีความวุ่นวายมีความวินาศสันตะโรนะครับไม่ว่ามันมันจะมาจากปัญหาอะไรมันมาจากปัญหาตัวงานเองมาจากจากการทำงานร่วมกันนะครับมันมาจากความไม่ชัดเจนขององค์กรมันมาจากความไม่ได้เรื่องของผู้นำ นะครับมันมาจากความไม่ชัดเจนของการมอบหมายงานอะไรก็แล้วแต่นี่มันเป็นไปได้หมดทุกอย่างเลยนะครับหรือตัวงานเราเองเนี่ยนะครับเวลาเรา เราเปลี่ยน กลยุทธ์การทำงานหรือเรามีออเดอร์มากมายมหาศาล ถาโถมเข้ามานะครับแล้วก็งานเยอะแต่คนยังเท่าเดิม นะครับมันก็ ที่ทำไม่ทันนะครับปัญหา การผลิตของเราเองนะครับปัญหาการส่งมอบปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนำมาสู่ความวุ่นวายกับเราจนแทบจะรับไม่ไหวเกิดความวินาศสันตะโรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราจะ รับมือกับเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรนะครับมาดูสิบวิธีการนี้ดูนะครับอันแรกก็คือพี่แนะนำตรงนี้ก่อนครับผมเรื่องความรู้และทักษะการทำงานเนี่ยมันเป็นเรื่อง สำคัญนะครับน้องที่รักเวลาเรา ไปทำงานอะไรเนี่ย หรือ ผมเห็นมาเยอะแล้วนะครับ New Manager ผมทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับเปลี่ยนงานมาตอนสัมภาษณ์งานมาเนี่ยท่องมาโม้มาอย่างดีเลยนะครับพอลงสนามจริงนะครับ ไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้อะไรก็ ไม่อยากจะพูดว่าไม่รู้อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยมันโหดเกินไปนะครับคือรู้ไม่พออย่างนี้ดีกว่านะครับพอลงสนามจริงๆเนี่ยไปเจอของจริงเข้าไปนะครับแล้วเรามือไม่ถึงเนี่ยนะครับเรา วงแตกเหมือนกัน นะครับเรามันคือความสามารถไม่พอกับงานนะนะครับมือไม่ถึงนะมันจะนำไปสู่ การทำงานไม่ออกนะครับแล้วก็ เป็นไงครับมันก็ จะเกิด แสงไฟส่องมาที่เรานะครับว่าเอ๊ะทำไมนี่มันมีปัญหาอะไรไม่ได้เรื่องนะครับเจ้านายก็ แขวะนู่นแขวะนี่ด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปกันใหญ่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีปัญหาในในเชิงลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเราจะต้องหาคนช่วยเรา นะครับหาที่ปรึกษาที่ดีนะครับเช่น ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานจากคนที่เขาเชี่ยวชาญกว่าเราช่วยสอนหน่อยช่วยบอกหน่อยนะครับเกาะติดกับเขานะครับเป็นแตงเมียเลยนะครับขอความช่วยเหลือจากหัว หัวหน้าของเรานะครับอ่ะ นะครับสื่อสารให้เขาให้เกิดความชัดเจนตรงนี้นะครับแล้ว เรามีที่ปรึกษาดีเรามีคนช่วยเราจะหาทางออกตรงนี้ได้อย่างไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายัง มีปัญหา ในลักษณะนี้เราอยู่ตัวคนเดียวนะครับก็ ลำบากเหมือนกันนะครับต้องต้องมีทางออกนะนะครับอันที่สองนะครับ เรื่องของการวางแผน นะครับจัดลำดับความสำคัญของงานอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย มันจำเป็น นะครับปัญหาต่างๆความวุ่นวายต่างๆเนี่ยมันเกิดมาจากการที่เราไม่วางแผนการทำงานหรือวางไม่พอเราขี้เกียจนะครับเราลงไปเล่นหน้างานจริงๆเลยเนี่ยนะครับมันก็เลย มีปัญหา นะครับเพราะงั้นเนี่ยวางแผนก่อนนะครับพี่จะพูดเรื่องพวกนี้ในคลิปต่างๆของพี่เนี่ยเยอะมากเลยนะครับให้ความสำคัญการวางแผนงานการมอบหมายงานการกระจายงานต่างๆในการลำดับความสำคัญของงาน นะครับงานที่มันเยอะๆเนี่ยมันจะถูกจัดการได้ ง่ายนะครับโดยการวางแผนงาน นะครับจำไว้นะครับอันที่สามนะครับ เราจะต้องกำหนด deadline ให้มัน ให้มันสมกับความเป็นจริง นะครับบางทีเนี่ย เราเนี่ยอยากได้หน้า นะครับ เราก็เลยไฟแรง นะครับโชว์ strength หน่อย นะครับไปไปมาเนี่ย ทำไม่ทัน นะครับงานมันเยอะเกินไปนะครับมันมันมันไม่สมเหตุสมผล นะครับอ่าเพราะงั้นเนี่ยต้อง ต้องต้องกำหนดตรงนี้มันสมจริงไม่ต้องไฟแรงมากเกินไปนะครับจริงๆลักษณะงานเนี่ยนะครับหัวหน้างานของเราเนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันยากมันง่ายมันได้มันไม่ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับงั้นเราไม่ต้องไม่ต้องอยากได้หน้าเกินเหตุนะครับอ่ะแล้วตัวเองจะจะ พัง นะครับอ่ะอันที่สี่นะครับเรื่องนี้เรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับอันนี้สำหรับหัวหน้างานเนี่ยนี่พี่ อยากจะ ให้ความสำคัญของเรื่องนี้หน่อยว่าให้ให้สำคัญความสำคัญของเรื่องของการจัดการประชุมทีมเป็นประจำ นะครับของพี่นี่ daily meeting กันทุกวันเลย นะครับแล้วมี weekly meeting มี monthly meeting ต่างๆพวกนี้ อันนี้ ไม่ใช่หมายความว่าอะไรอะไรก็จะประชุมนะครับเราต้องมีวัตถุประสงค์การประชุมแล้วก็ประชุม โดย ประหยัดเวลานะครับโดย ให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นติดตามปัญหานะครับมอบหมายงานต่างๆให้กับทีมงานของเรา นะครับมันก็จะช่วยให้ ทั้งเราและลูกน้องเราและทีมงานต่างๆของเราเนี่ยเกิดความชัดเจนเกิดการทำงานได้เกิดการทำงานร่วมกันนะครับงานมันก็ออกนะครับแล้วก็ลดความวุ่นวายในองค์กร นะครับอันนี้ สำคัญนะครับหัวหน้าก็มีมีส่วนที่จะช่วยลูกน้องในเรื่องตรงนี้ได้นะครับ อันที่สี่เอ่ออันที่ห้านะครับก็เรื่องของการสื่อสารข้อกังวลต่างๆถ้าเรามีปัญหาเรื่องงานรู้สึกหนักใจรู้สึกลังเลรู้สึกทำไม่ได้ยังไงนะครับ เรา เราจำเป็นต้องสื่อสาร นะครับให้หัวหน้าเรารู้นะ บอกหัวหน้าเรานะครับถ้าเราเก็บไว้คนเดียวเนี่ย นอกจากงานมันจะไม่เสร็จแล้วเนี่ย เรายังจะ เสียสุนัขด้วยเออ นะครับอืมอย่าเก็บนะอย่าเก็บบอกหัวหน้านะครับ ให้หัวหน้าช่วยหาทางออกนะครับหัวหน้าเขา อ่ะบางเจอเหมือนกันบางทีเราเจอ หัวหน้ามันก็มีปัญญาเหมือนกันหัวหน้าบางคนนะครับแต่มันก็ยังดีที่เราได้ได้บอกได้ขอความช่วยเหลือจากเขานะครับถ้าเขาช่วยไม่ได้นะครับอย่างที่พี่บอกตอนต้นนะครับเพื่อนร่วมงานบางคนเราก็เก่งๆหลายคนนะครับกดเขาไว้นะครับช่วยขอความช่วยเหลือจากเขานะครับอ่ะอันที่หกนะครับ บางทีเรา ไม่เก่งไอที นะครับเราจำเป็นต้องฝึกทักษะไอทีนะครับเพราะไอทีเนี่ยมันช่วยให้ งานเยอะๆงานหนักๆงาน อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเสร็จสิ้นได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับพี่จะยกตัวอย่างอย่างนี้ครับว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่มีทักษะด้าน ไอทีที่ค่อนข้างเยอะกว่าคนอื่นเพราะว่าฝึกมาเยอะ นะครับลงทุนกับตัวเองเยอะ เรียนรู้เรื่องพวกนี้มาเยอะนะครับบางทีคนอื่น ทำงาน นะครับใช้เวลาเยอะ นะครับ เราใช้เวลาน้อยกว่าเขาเยอะเช่นเขาใช้เวลาทำสิบวัน นะครับแต่เราสามารถวางระบบไอที นะครับแล้วก็ เอาผู้รายงานให้เราเนี่ยนะครับได้เพียงได้ภายในสิบนาทีเนี่ยเห็นไหม มันต่างกันเยอะมากเลย คนทำเป็นนะคนทำไม่เป็นคนมีทักษะกับคนไม่มีทักษะเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเลย โม้หรือเปล่าครับไม่โม้ นะครับอ่า นะครับวันหลังจะมาลงรายละเอียดเรื่องพวกนี้ให้ฟัง นะครับเดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะมีเรียนออนไลน์ฟรีนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสอนเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเรื่องอะไรเรื่องทักษะไอทีที่เราควรจะรู้อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะช่วยสอนอันนี้วันนี้ฟังไปก่อนแล้วกันนะครับอันที่เจ็ดคือรู้จักปฏิเสธนะครับ รู้จักปฏิเสธบางทีงานเราเยอะมากมากมายมหาศาลเรามีคนเอางานต่างๆเอาปัญหาต่างๆเนี่ยมาโยนให้เราเนี่ยเราก็ปฏิเสธ อย่าง อย่างสร้างสรรค์ นะครับอย่างสร้างสรรค์นิดนึงนะครับไม่อย่าไปใช้คำพูดรุนแรงอะไรกับเขานะครับ อันนี้สำคัญนะนะครับอย่าอย่าหาเขาใส่หัว นะครับรับหมดโอเคโอเคนะครับ Mister Yes อะไรเงี้ยพังมาเยอะแล้วนะครับเราต้องรู้จักว่า เราเนี่ย ถือของหนักขนาดไหนเราถืออีกได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับไม่ไหวก็อย่าไป อย่างที่พี่บอกนะครับคืออย่าอยากได้หน้าเกินเหตุนะครับอืมนะอันที่แปดคืออะไรครับ จัดการกับข้อขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์นะครับถ้ามันมีความขัดแย้งกันนะครับก็ต้องโอเพนนะครับคุยกันสื่อสารกันอย่างที่ ข้อก่อนเนี้ยมันมีเรื่องการจัดประชุม ต่างๆนะครับเราก็ใช้โอกาสเนี้ยในการสื่อสารในการเคลียร์ปัญหาเรื่องความขัดแย้งต่างๆนะครับในที่ประชุมต่อหน้า บางทีเราชอบไปคุยกันลับหลังเนี่ยนะครับปัญหามันยิ่งบานปลาย นะครับ นะครับบางทีมันอะไรมันไม่ชัดเจนมันก็ต้องเคลียร์กันตรงนี้แหละเช่นงานมันไม่ชัดเจนแบ่ง แบ่งงาน ไม่เป็นธรรมหรือว่าอันนี้มันไม่ใช่หน้าที่เราให้เราไปทำอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คุยกันบนโต๊ะประชุมได้นะครับแล้วให้หัวหน้าเคลียร์ job description ตรงนี้ออกมานะครับมันจะแก้ปัญหาได้แต่ถ้าเราไปคุยนอก ห้อง นะครับไม่ไม่ขาดความกล้าหาญทางจริยธรรมอ่ะ นี่ก็คุยมามาก่อนหน้านี้หลายคลิปแล้วนะครับไปฟังกันนะ เราไม่มีความกล้าหาญทางจริยธรรมเนี่ยนะครับแล้วเราไปคุยข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับมีแต่ว่าจะบานปลายนะครับมาดูข้อเก้านะครับผมยังไงน้องๆครับไม่ว่าเราจะมีปัญหาเยอะขนาดไหนเราจะต้องรู้จัก การจัดการความเครียดในการทำงานนะครับรู้จักพักผ่อน นะครับจัดเวลานอนจัดเวลาอะไรก็แล้วแต่หรือต้องต้องไปผ่อนคลายบ้างไปเที่ยวบ้าง นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่งั้นสุขภาพจิตเรา จะมีปัญหาแล้วนำไปสู่สุขภาพกายเราก็จะตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าค่อยๆนะผ่อนคลายนะจำเป็นนะเรื่องพวกนี้นะครับ นะอ่ะอันที่สิบนะครับ อย่าเอาปัญหางานไประบายบนโซเชียล อันนี้สำคัญนะ เพราะอะไรเพราะว่ามันจะทำให้บานปลายนะครับมีศัตรูรอกระทืบซ้ำเราอยู่เยอะไปหมดเลย นะครับมีคนที่ไม่ประสงค์ดีต่อเรา นำไปขยายผลในทางลบนะครับมันจะทำให้ปัญหายิ่งไปกันใหญ่ยิ่งบานปลาย นะครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เก็บได้เก็บนะครับอย่าเอาไป ระบายบนโซเชียลเป็นอันขาดนะครับวันนี้พี่แนะนำไว้น้องๆทั้งหลายครับกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาการทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับมันจะต้อง สื่อสารกันแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาในเชิงรุกนะครับแล้วก็มีความเต็มใจในการดำเนินการ ที่เราจะช่วยกัน เปลี่ยนแปลงองค์กรนะครับช่วยเราช่วยกันทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับหัวหน้าก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับที่ เราเป็นหัวหน้าคนให้จำไว้นะครับเราเราต้องช่วยเหลือลูกน้อง นะครับช่วยไม่ได้ก็ต้องหาทางช่วย นะครับยังไงก็ลูกน้องเรานะครับ อย่าทำตัวเป็นหัวหน้าเฮงซวย เวลาลูกน้องมีปัญหาแล้วเราก็ปัดความรับผิดชอบนะครับ เออถ้าเราทักษะความเป็นหัวหน้าไม่พอก็ไปเรียนรู้ความเป็นหัวหน้าที่มันเข้าท่าซะนะครับไม่ใช่จับฉลากก็เป็นหัวหน้าแล้วก็ไปรับผิดชอบลูกน้องอะไรพวกนี้นะครับน้องทั้งหลายครับสู้ๆครับอย่ายอมแพ้วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ